ฮัลโหล สวัสดีเชียงใหม่ ตอนนี้เวลาตีสี่แล้วนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ดอยอินทนนท์นะคะ เราจะไปดูที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปาน จะสวยขนาดไหน ไปดูกันโลด ค่ะ ตอนนี้เราก็ยัง กำลังจะขึ้น ไปกิ่วแม่ปานนะคะ ตอนนี้เวลาตีห้า
สวัสดีครับ นักท่องเที่ยวทุกท่าน อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานตั้งอยู่บริเวณทางขึ้นก่อนถึงยอดดอยอินทนนท์ ภายในเส้นทาง มีความหลากหลายทางด้านชีวภาพ และมีความสวยงามตามธรรมชาติ ระยะทางในการเดินนะครับอยู่ที่ประมาณ สาม กิโล เวลา ในการเดินก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ บริเวณด้านหน้าของเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นจุดชม ดวงอาทิตย์ขึ้นในยามเช้านะครับ ก็เป็นจุดที่สวยงามที่สุด
ตอนนี้อากาศนะคะอยู่ที่เจ็ดองศาจ้า ก่อนที่เราจะเดินขึ้นนะคะ เราก็สามารถมาดูที่จุดเรียนรู้เส้นทางศึกษาธรรมชาติก่อนได้นะคะ เราจะได้รู้ว่ามีจุดไหนบ้าง
ขอบคุณครับ
เราสองคนก็รับบัตรคิวเรียบร้อยแล้วนะคะ หนาวหรือเปล่าไม่รู้แต่ ควันออกปาก
สวัสดีครับ นักท่องเที่ยวทุกท่านอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
ถึงคิวแล้วนะคะ ได้ไกด์แล้วจ้า สิบห้าค่ะ
เดี๋ยวไปกับคุณน้องคนนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายไพฑูรย์ธนากำเนิดนะครับชื่อเล่นชื่อนิกนะครับ
ค่ะ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานจะมีระยะทางทั้งหมดสามกิโลสองร้อยเมตรนะครับ
ค่ะ
เคยมาเดินกันหรือยังครับ
ยังค่ะ ครั้งนี้ครั้งแรก
ใช้ไฟฉายโทรศัพท์ก็ได้นะครับ
โอเคค่ะ เนื่องจากเรามาเช้ามืดมากนะคะ จากจุดเริ่มต้นก็คือจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ อยู่ในเมืองค่ะ เราจะเดินผ่านน้ำตกลานเสด็จนะคะ แต่ว่า ตอนนี้มองไม่เห็นเลยมืดมาก จะแนบรูปจากเพจอุทยานให้นะคะ อันนี้พระจันทร์ใช่ไหม <laughs> พระจันทร์ยังไม่ลงเลยนะคะ ไม่ค่อยเหนื่อยหรอกค่ะ ฟังจากเสียงหอบเอานะคะ เราอยากถ่ายตรงนั้นนะ
นะ
ตรงนี้มีกุหลาบพัน
เฮ้ย
อันนี้เราเดินมากี่กิโลแล้วนะคะ นี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่มีกุหลาบพันปีนะคะ เป็นดอกสีแดงสวย สำหรับกุหลาบพันปีนะคะ จะเป็นต้นไม้ที่เติบโตอยู่บนที่สูง แล้วก็ชอบอากาศหนาวเย็นนะคะ นอกจากเขาจะมีความสวยงามแล้วนะคะ เขายังเป็นพืชที่สามารถดูดสารพิษได้อีกด้วยนะคะ ไป <laughs> พอแล้ว ทานน้ำจุบจีบ อ๋อค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
เจ็ดโมงห้าสิบ
เจ็ดโมงห้าสิบ เฮ้ยตรงนี้สวยถ่ายรูปตรงนี้ก่อนดิ ฟังเสียงก่อนก็สดชื่น แต่พอมองไปเห็นบันได โอ้โห <laughs> ถึงแล้ว ลงมาแล้ว เย้เย้ ลงมาแล้วนะคะ ถึงแล้ว
หมูดูหมูหมูหมู หมูกิ่วแม่ปาน
วันนี้สวยไหมวันนี้
สวยครับผมเหนื่อยด้วย
สวยเนาะ
สิบองศานะคะ เราพิชิตสามกิโล ชิลไหมคะ โคตรชิล เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเลยสักนิดนะคะ จิ๊บจิ๊บ พี่คะ พี่คะ ไปจุดชมวิวดอยอินทนนท์หน่อยค่ะ เท่าไหร่คะ สภาพตอนลงมานะคะ อร่อยไหมคะ ปกติกินอย่างนี้ไหม หนาวแบบเกินเหตุ เกินเรื่องเกินราวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ทุ่งไฮเดรนเยียนะคะ ตอนนี้เรากำลัง นั่งลีมูซีนเพื่อที่ไปทุ่งไฮเดรนเยีย <laughs> นี่นะคะ ลีมูลีมู รถหนึ่งคันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ค่าฝากรถตรงนี้ สามสิบบาท เรากำลังจะขึ้นเป็นสวนของคุณทองดีนะคะ หมวกกันหนาว โอ้ยแม่ อันนี้ทางที่เรามาไหม สนุกแหละ
ซื้อโฟวิวโฟวิว
การเข้าชมที่นี่นะคะ ก็จะมีค่าเข้าชมสวน ห้าสิบ บาท แล้วก็ถ้าใครอยากที่จะเช่าตะกร้าดอกไม้นะคะ ไปถ่ายก็มีค่าบริการ ยี่สิบ บาทค่ะ
ยิ้มยิ้มด้วยยิ้มเอาแบบพุงนี่ อ่า เฮ้ย
ได้รูปอิ่มหนำกลับแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวมาใหม่นะ